ก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมา Review Sanji N.W. 12 ดาวนะครับ นี่เลย พลังผมก็ปั้นได้ 600,213 แล้วนะครับ พลังโจมตี 106,491 เลือด 2,952,292 เกราะ 1,674 นะครับ speed 1,230 นะครับ เวล 270 นี่ skill ก็ประมาณนี้ เป็นขั้น 3 นะครับ 4 อัน 2 ดาวปีกนะครับ ผมใส่เซตให้มันเป็น 5 ดาวนะครับ เพราะ 6 ดาวผมยังหาไม่ได้ แล้วก็นี่อุปกรณ์ผมก็ใส่เป็น Magic Card นะครับ อัพได้ 4 ดาวแล้ว แล้วก็หินตานี่ผมยังอัพไม่สุดนะครับ เงินไม่พอ 13 ดาวใช้เยอะเกิน เดี๋ยวผมค่อยมาอัพแล้วกันนะ ฮาคิผมก็ประมาณนี้เลย ผมเลือกเป็นเลือดนะ แล้วก็อันที่ 2 จะเป็นกัน damage 15% จากถูกเผา ถูกพิษ แล้วก็ถูกแบบเลือดออกนะครับ นี่ Exclusive Equipment ผมก็ประมาณนี้เลย เวล 48 แหละ แต่พออัพเวล 50 ปุ๊บผมก็มาอัพตรงนี้เลย บวกอีก 5% damage จะแรงขึ้นมาก มา แล้วก็มารีวิวกันเลย เราเอาไปลง arena ก่อนแล้วกันนะ จะไหวหรือเปล่าเนี่ย ถ้ามีคนแบบพลังเยอะเกินเดี๋ยวผมจะไปลองกับเพื่อนนะครับ โอ้โห ไม่ไหวแฮะ เดี๋ยวผมหาเพื่อนที่สูสีหน่อยนะครับ คนนี้แล้วกัน ใส่ตัวเดียวไปเลย นี่ ลองดูตัวเดียวก่อนนะครับ ว่าเตะแรงหรือเปล่า เดี๋ยวจะได้ตีไหมเนี่ย น่าจะได้แหละ สปีดผมเร็วอยู่ โอ้โห โดนใบเรียบร้อย โอ้โห นี่นะครับ เวลาโดนเอสเผามันก็จะแบบเบาหน่อย เพราะว่าเราใส่ฮาคิกัน 15% ไปนะครับ โอ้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 โห ไม่ได้ตี บอกเลยว่าไม่ได้ตี คนนี้ มา จะเตะเอสแรงเท่าไหร่นะครับ ตูม โอ้โห เนี่ยมันเอาจริงคือมันเตะไม่ค่อยแรงนะ แต่ว่ามันแบบเวลาเผามันจะเผาแรงมาก เนี่ยเอสโดนเผาทีเกือบตายเลย เนี่ยชนะเอสได้อะ แต่ถ้า12ดาวเท่ากันเอสชนะนะครับ เพราะเอสมันเทพ1-1อยู่แล้ว โอ้โห ไม่ไหว แต่ละคน ผมอยากให้เห็นตอนเตะแบบเวลเยอะๆนะ มันจะเตะเข้าหรือเปล่า อย่าโดนใบนะ โอ้ โดนใบอีกแหละ เนี่ยแล้วเวลาอีกฝั่งตีครบทุกตัวนะ อีกฝั่งมันจะโดนเผาทั้งทีมเลย เป็นอะไรที่ดีมาก เตะ โห เตะอย่างแรง โอ้โห โห ก็ฆ่าได้เยอะอยู่นะ เดี๋ยวเอาอีกสัก คนสองคนแล้วกันนะ นี่คนนี้เลย ลูฟี่นิวเวิลด์ โอ้โห แต่เวลแค่100 ชิวๆ เนี่ย เวลาโดนแบบเลือดออกก็กันเยอะเลยนะ เอ้า โดนใบอะไรนี่ มาโก้เหรอ อ๋อ โดนมาโก้นะ นี่ เดี๋ยวดูเวลามันเผา นี่ตายไปดิ เผาแรงจัด เตะ สปีดก็เร็วจัดเลยนะ ซันจิตัวนี้ เตะ โอ้โห แรงจัด แพ้ปะเนี่ย นี่พลิกเกมไปดิ เอา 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 เตะอะไรนี่ เตะอากาศ บั๊กเหรอ มาอีกสักคนนะครับ นี่เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมจะลองให้เล่นกับอยู่กับจินเบนะ แบบ ช่วยกันซับอะ ยืนยาวๆ ซันจิถึกอยู่แล้ว ให้จินเบฮิวแบบป่วนไปอีก ไม่ต้องตาย ยืนทั้งวัน เนี่ยเวลาอันนี้โดนเอสมันก็แบบเจ็บใช่ไหม แต่ถ้าเรามีจินเบก็โอเค มา คนไหนนะเมื่อกี้ นี่มั้ง เฮ้ย เมื่อกี้มีเอสนี่ มาใส่จินเบ ให้จินเบเขาฮิวนะครับ นี่ได้ฮิวแล้ว เตะ อุ๊ย โอ้โห อะไรครับเนี่ย ฮิว เอือ <laughs> โอ้โห ฮิวไม่ไหว อะไรครับเนี่ย จินเบ10ดาวนะ ฮิวไม่ไหวเฉย มา โอ้โห โดนใบ เหมือนเมาโก้10ดาว เหมือนมันแบบโอกาสใบ้มันเยอะขึ้นอะที่ผมดูเอานะ โดนใบ้ทุกตาเลย แบบนี้ฮิวไม่ไหว แบบนี้ฮิวไม่ไหว ไม่ไหว บอกเลยว่าไม่ไหว เอือ จบแหละ นี่ มี immunity 30% นะครับ นี่ผมที่มันความเร็วไวว่าผมใส่สโตนความเร็วนะ จะได้แบบออกไปเตะไวๆ ถ้าผมปั้นได้แบบ13ดาวเดี๋ยวผมก็เอามารีวิวอีกรอบนะ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ คลิปหน้าผมลงจะได้ไม่พลาดนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ